สวัสดีครับ AKN Shock Up Lab ครับ วันนี้เราก็ มีความรู้เรื่องโช้คมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ ไอ้ bushing valve สำคัญชะไหน bushing valve คืออะไร bushing valve คือตัวนี้คุณเห็นไหมมีพลาสติกอยู่ข้างในแล้วก็ เป็นบูชเหล็กที่มีรูต่างๆนะครับ เป็น flow น้ำมันนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยก็ได้ทำการชุบโดยที่ ไม่ได้เอา bushing valve ตัวนี้ออกนะครับ ทีนี้มันสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกท่านได้ดูนะ อันนี้ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู รอแป๊บ อันนี้คือแกนโช้คนะครับ แกนโช้ค K-Tech นะครับ เป็นแกนสำเร็จรูปเนาะ เราไม่ได้รื้อวาล์วมาชุบนะครับ ถามว่าเฮ้ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยรื้อมาชุบก็ ถ้ามันไม่มี rebound เราก็ใส่ไส้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ประเด็นคือ bushing valve เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความหนืดน้ำมันนะครับ เนี่ย ผมจะสาธิตให้ดูนะ ตอนนี้คือโช้คไม่มีน้ำมันนะครับ ปุ๊บเนี่ยมันจะกระแทก ทีนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่น้ำมันให้ดูนะครับ เราใส่น้ำมันลงไป เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ตอนที่มันไม่มีน้ำมันมันกระแทกนะครับ ทีนี้ พอมีน้ำมันวาล์วตัวนี้จะเริ่มทำงานนะครับ ลองสังเกตดูว่า เนี่ยโช้คเราก็ดึงขึ้นลงเร็วๆได้เหมือนเดิมนะครับ แค่มันจะมี rebound ขึ้นมานิดหน่อยพอเวลามันมีน้ำมันเนาะเพราะ bushing valve เริ่มทำงาน แต่ประเด็นเมื่อกี้ที่มันลงกระแทกเนี่ยคือมันลงสุดนะครับ เมื่อ มันมีน้ำมันแล้ว เวลาเราลงนะ กดปึ้ง กดให้ตายเลย มันไม่กระแทกนะครับ ถามว่าทำไมมันไม่กระแทก นะครับ ตัว bushing valve เนี่ยมันจะเหมือนพวก pneumatic ที่มี safety การกระแทกอะเวลาของเหลวหรืออากาศ หรือพวกไฮดรอลิก ที่มันมี safety อะเวลาน้ำมันมันตันรูอะ มันจะถูกเบรกการเคลื่อนที่นะครับเนี่ยพอเรากดลงมาปึ้ง ตัวนี้จะถูกเบรก แล้วก็ลงได้อีกนิดหน่อยคือ สุดแกนชนกระบอกนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการกันกระแทก คือ ส่วนหนึ่งเนี่ยของตัว bushing valve เนี่ยมันก็เป็น safety นะครับการโช้คเรากระแทกเนาะ ก็เลยแบบ stress เรื่องนี้ว่าทำไมผมถึง stress เรื่อง bushing valve เวลาชุบแกน คือมันสำคัญตรงนี้แหละ มัน safety นะครับ โช้คก็จะเสียหายน้อยลง แล้วทีนี้คนที่บางคนน่ะผมเคยเห็นแบบงานมาแก้นะ เรา เอา bushing ออก แต่การเชื่อมเนี่ย จริงๆผมใช้หุ่นยนต์นะ การเข้าไปเนี่ยมันต้องเชื่อมบ่าปิดเนาะบ่าปิดมันก็จะเรียบแต่ผมเคยเจอเชื่อมมือมาอย่างเงี้ย ตัวแกนเนี่ยตัวสมมุติตัวนี้เป็นฝั่ง bushing นะแกนโดนเชื่อมด้วยมือมามันก็ไม่กลม พอมันไม่กลมปุ๊บมันกัดกระบอก ทีนี้กระบอกก็เฟิกนะครับนี่ก็รั่วยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ bushing valve สำคัญนะครับถ้าชุบก็ได้แต่ต้อง สำหรับผู้ชำนาญการสามารถทำได้นะครับก็มีหลายท่านในประเทศไทยผมรู้จักนะครับ ก็เชี่ยวชาญในการเอา bushing valve เข้าออกและเข้าอย่างเรียบร้อยนะครับผมว่ารู้จักหลายคนอยู่มีคนฝีมือเยอะแต่ถ้า ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าไม่อยากวุ่นวายกับ bushing valve นะครับ แกนทองจากอังกฤษ K-Tech มีขายนะครับ เรื่องเงียบ จบขอบคุณครับ